วันนี้ 4 โมงเย็นหมอปลาแฟนสาวของน้องบาสเดินทางไปพบเนี่ยนะครับนายกเทศมนตรีตำบลบ้านลาดในฐานะผู้นำท้องถิ่นก็คือพูดง่ายๆคืออยากให้ช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยใช่ไหมฝ้าย
ค่ะเพราะว่าตอนนี้น้องเจนแฟนสาวเนี่ยเขากลัวมากนะคะอยู่บ้านคนเดียวที่กรุงเทพตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วเจ้าตัวเก็บข้าวเก็บของตั้งแต่เช้าแล้วก็ขอไปอยู่กับหมอปลาก่อนชั่วคราวกลัวทางฝั่งของแก๊งคนตายอะค่ะจะมาตามทำร้าย
นี่ ซึ่งตัวนายกเองก็บอกนะครับว่าผมในฐานะลูกผู้ชายด้วยกันผมเข้าใจเรื่องบาสว่าบาสตกอยู่ในสถานการณ์ยังไงผมเชื่อว่าสังคมก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นยิ่งเห็นคลิปข่าวที่ถูกนำเสนอออกไปให้กำลังใจแต่ต้องไปสู้กันตามกระบวนการยุติธรรม
ให้อภัยกัน นะครับการให้อภัยกันเพราะเราคนไทยด้วยกันไงนะครับถอยกันคนละข้าวให้อภัยกันพวกกันอะไรกันก็เหตุการณ์ทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปด้วยดีนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมก็ติดตามข่าวน้องบาสนะ ก็ถือว่าเข้าใจน้องบาสแล้วก็คนทั่วไปเนี่ย <laughs> ผมก็เข้าใจเห็นใจน้องบาสตรงนี้เข้าใจครับแล้วก็ เป็นห่วงน้องบาสนะครับเป็นห่วงน้องบาสเป็นห่วงในเรื่องอะไรนะที่แขนหักผมได้ข่าวว่าตอนนี้ไปผ่าตัดแล้วใช่ไหมนะครับก็คงไม่เป็นไรถึงมือหมอแล้วก็ ส่วนเรื่องความปลอดภัยที่มาอยู่เพชรบุรีนะครับแม้กระทั่งที่ใครจะมาเยี่ยมเยียนบ้านหมอปลานะครับผมว่า ขอให้ คนที่มีความคิดแบบนี้ว่าไม่ใช่ครับ หมอปลาเขาเป็นบ้านที่ช่วยคนด้านสังคมอยู่แล้วนะครับแล้วบ้านเมืองเรามัน มาได้มาให้หมอปลาช่วย ในเรื่องสังคมหรือเดือดร้อนอะไรเนี่ยผมก็เห็นหมอปลาเขาเป็นจิตอาสาอยู่แล้ว แต่ถ้าจะมาลาวีกันนะผมว่ามันไม่ใช่บ้านเมืองมีคือมีแปร
นี่เพราะฉะนั้นนายกรับปากแล้วนะฮะจะดูแลให้เดี๋ยวจะได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะมีการประกาศบอกว่าหมอปลาเอาไปใช่ไหมเดี๋ยวพวกเราจะไปหาหมอปลา ก็เชื่อว่าน้องๆพวกนี้คงไม่มานะฮะเพราะบทเรียนคืออะไรก็คงทราบล่าสุดวันนี้หมอปลากังวลไหมถ้าเกิดจะมีคนยกพวกมาหาบาสที่บ้านหมอปลา
ไม่ห่วงเลยค่ะเห็นข่าวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะหมอปลาบอกว่าผมก็ไม่ได้กลัวใครผมกลัวแต่คนดีเท่านั้นส่วนคนที่มาแล้วมีเจตนาไม่ดีผมพร้อมรับมือคือยินดีต้อนรับเลยถ้ามาถึงที่บ้านแต่ถ้ามาจริงนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยคือหมอปลาก็ห่วงตั้งแต่ช่วงเช้าเห็นบอกสายตรวจลงนะคะที่หน้าบ้านหมอปลาก็ไม่ได้มีใครมาตามที่มีการประกาศเอาไว้ในโลกออนไลน์ในขณะเดียวกันทราบว่าฝั่งวัยรุ่นกลุ่มคนตายเนี่ยวันนี้เขาก็ยุ่งเพราะว่าเขาก็ต้องไปสน.ไปรับทราบข้อกล่าวหาฝั่งที่เขาทำเหมือนกันค่ะ
นี่หมอปลายืนยันว่าผมจะยืนเคียงข้างจะช่วยเหลือทุกอย่างหลังจากร่างกายของบาสหายดีผมจะหาอาชีพให้บาสทำต่อด้วยหมอปลายังบอกว่าวันนี้ที่ผมโกนผมตัดเล็บให้กับน้องมันเป็นความเชื่อเรื่องเลวร้ายมันจะได้ผ่านไปเนี่ยนะฮะก็ถือว่าน้องเป็นคนใหม่คุณผู้ชมฮะปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตแล้วก็ให้สิ่งดีๆเนี่ยมันงอกเงยกลับขึ้นมาขณะเดียวกันก็ขอบคุณตำรวจที่จะเรียกอีกฝั่งหนึ่งไปแจ้งข้อหาด้วยฟังเสียงหมอปลาดูหน่อยฮะ
คือจุดประสงค์หลักเลย เพื่อความปลอดภัย ของตัวบาสเองและแฟนบาสเองอันนี้คือเรา กังวลเรื่องความปลอดภัยเพราะขนาดฝั่งนู้นเขาก็ยังมีการโพสต์ อะไรมากมายไก่กองแล้วก็เราก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันเบื้องต้นอ่ะวันนี้นะสิ่งที่สมควรที่สุดก็คือต้องเอาบาสเนี่ยเข้ารับการรักษา เพราะตอนนี้ อย่างที่เราเห็นข่าวว่าบาสค่อนข้างหนักนะ แต่เราก็ตั้งคำถามกลับถึงเจ้าหน้าที่ ที่จับบาส ไว้ทั้งสองคืนแล้วก็เข้าเรือนจำเนี่ย ทำไมคุณไม่ปฐมพยาบาล ให้มันดีกว่านี้ถามว่าถ้ามันช้ากว่านี้แล้วถ้าตัวบาสประกันตัวไม่ได้เมื่อวานเนี่ย คุณลองมองอนาคตเลยเขาอาจจะสูญเสียแขนไหมอะ ทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องวันนี้แล้วสื่อสัมภาษณ์ก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นบ้าอีกไม่ยอมให้สัมภาษณ์ก็งงฮะก็งงกับเฮ้ยคุณเป็นเจ้าหน้าที่ทำไมคุณไม่ตรงไปตรงมาคุณต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝั่งไม่ใช่ว่าให้ความเป็นธรรมอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งให้ด้วยความชอบธรรม
ก็เชื่อว่าตำรวจให้ความเป็นธรรมแหละ
ฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.